Update สต็อกครับผม Ferrari F8 Tributo
Carrera 992 นะครับ
Ferrari 488 695 Tributo to Ferrari นะครับ ตัวสร้างชื่อ
Lotus Elise นะครับ Touring Package
Most people do not engage in a methodical process of questioning, evaluation of assumptions, investigation,
I decided to play it safe and I shouldn't.
information gathering.
In a hoodie with my face all crooked. Suckers hate, it's all goody. They just wanna say what you shouldn't. Say what you couldn't do, but look it, they softer than pudding. <laughs> Sweeter than
KevinBkk Garage
kevinbkk Garage
kevinbkk Garage ค่ะ
kevinbkk Garage
I'm always in protect mode. I keep my enemies, frenemies in a guess mode. I don't have time for these suckers that be in yes mode. You playing checkers, I'm sorry, but I'm in chess mode. Damn.
โยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kevin BK Channel ผมเควินและจานปั้นครับผม
สวัสดีครับ
อัปเดตสต็อกครับผมสำหรับกลางเดือนกรกฎาคม 2566 นี้นะครับผม เป็นไง ตื่นเต้นนะ เพราะว่ารถล็อตเก่าก็ move กันออกไปเดือนที่แล้วเนาะหลาย ๆ คันเลยนะครับผม
แล้วล็อตนี้อะ
เกิน10อาจารย์ล็อตนี้มาใหม่เลยครับขวาปะนี่เป็นไงฮะ นี่เลยมาแล้วนะฮะ Ferrari F8 Tributo นะครับผม บอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ ปี 2020 วิ่ง 5,000 โลนะครับ สนนราคานะครับ 28.9 ล้านบาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆ สามารถมาเป็นเจ้าของได้เลย พร้อมกับออปชันแบบเต็มสูบ เต็ม stream แค่ไหนเรามาเปิดรถกันดูดีกว่า ออปชัน2แถวนะจานปั้น สำหรับคันนี้นะครับ เอาง่ายๆ รถสี Rosso Scuderia นะครับ พร้อมกับเบาะภายในนะคันนี้ Rosso Ferrari ครับผม เพราะฉะนั้นเป็นแดงนะครับ แล้วภายในก็คือตัดแบบแดงแบบ two tone นะครับ Red Hot แบบนี้คือแบบสวยจัดเลยคันนี้นะครับ mileage แค่ 5,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ตอนแรกนะคันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนครับว่าพี่เจ้าของตอนแรกคือตัดสินใจว่าจะเก็บแล้วนะ แบบว่าเอาไปเก็บใน garage อะไรเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าเราก็ยังไปจีบเขา <laughs> ขอร้องเขาเอากลับมาให้ผมขายเถอะครับพี่ <laughs> เอากลับมาให้ผมได้ทำงานเถอะครับพี่ และแล้วนะวันนี้ครับก็เลยอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของได้เลยกับรถใหม่ๆ แบบนี้นะครับ 0948928924 หรือว่า 0651697777 นะครับสำหรับ Ferrari คันนี้เลยนะครับผม เนาะราคาเอาง่ายๆ ออปชันอย่างนี้ออกห้างตอนนู้นนะฮะ30 กว่า M ใช่ไหมวันนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ 28.9 ล้านบาทเท่านั้นเอง ไปลองดูข้างในกันไหมเพื่อนๆ ไป เข้ามาข้างในปุ๊บเบาะ bucket seat เลยฮะจานปั้นออปชันคือเอาง่ายๆ ก็คือ full option อ่ะ เพราะนั้นเพื่อนๆที่กำลังหา Ferrari อยู่นะครับ เอาง่ายๆตัวนี้นะ เป็นตัวที่พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่คาบเกี่ยวระหว่าง Ferrari 488 นะครับ และรหัส Ferrari 296 นะ เพราะนั้น gap ระหว่าง 488 และ 296 ก็เลยเกิดออกมาเป็นตัว F8 เพราะนั้นผลิตออกมา น้อยมากๆน้อยมากๆที่สำคัญนะครับเดี๋ยวต้องถามจานบอสคันนี้นะครับเครื่องก็คือจะได้เป็นของตัว 488 Pista ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
โอเค
ครับประตูทุกอย่างเลยครับก็คือใช้ร่วมกับ 488 Pista ได้หมดตัวอารมณ์อะไหล่ช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะได้ของ Pista มาเลย
เห็นไหมว่าไม่ธรรมดาบอกแล้วครับว่ารถคันนี้พิเศษนะครับเพราะนั้นเพื่อนๆที่กำลังมองหาอยู่นะครับตัวนี้แน่นอนแล้วจะเป็นเครื่องตัวสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะมีการอัปเกรดให้กลายเป็นไฮบริดนะครับระบบไฮบริดก็จะไม่มีเข้ามาข้องเกี่ยวเพราะฉะนั้นรถคันนี้นะครับจะได้เป็นแบบเครื่อง V8 Turbo ของ Ferrari เลยนะครับบอกเลยว่าเดือดมาก 28.9 ล้านบาทเท่านั้นเองโอเค ลุยนะ ต่อเด มาเดี๋ยวเรามาต่อที่คันนี้กันเลยนะครับผมคันนี้แบบเดือดว่ะมาครับเดี๋ยวคันนี้นะครับให้คุณบอสนะครับอธิบายความพิเศษดีกว่านะครับว่ามันคืออะไรและเป็นยังไงบ้างคือบอกเลยว่ารถโคตรใหม่ใหม่มากๆครับ warranty 3 ปีครับเชิญเลยฮะ
ใหม่มาก จริงครับก็คือคันนี้ครับ Carrera 992 นะครับ Aero Kit โรงงานเลยนะครับคันเดียวในประเทศไทยตอนนี้ที่เป็นสี Shark Blue เป็นไงโอ้โหเร้าใจมีไฟแนนซ์เหลือด้วยเป็นไง
เราใจ โอเคเอาง่ายๆครับไฟแนนซ์รถคันนี้นะครับ165 316นะครับคูณอีก44งวดนะครับเพราะนั้นรถคันนี้นะครับออกห้างณวันนั้น 13.9 ล้านบาทนะครับต้องบอกเลยว่าชุดแต่ง Aero Kit แบบเนี้ยตอนที่ออกห้างณวันนั้นอ่ะคือเอาง่ายๆแพงกว่า Sport Design
แพงมาก
มันอยู่ล้านต้นๆนะครับแต่วันนี้เพื่อนๆได้ไปเลยครับจากราคาป้ายแดง
ใช่
13.9 ล้านบาทนะครับวันนี้
วัน 11,490,000 เท่านั้น
ขอบคุณครับผมรถวิ่งไปแค่ 7,000 โลเท่านั้นเองนะครับ
นิดเดียว
เพราะนั้นเดือดมากๆเดือดมากๆเพื่อนๆประหยัดหลายล้านคันนี้หลายล้านประหยัดเลยนะครับผม
ไปใช้เงินดาวนิดเดียว
11.49 เท่านั้นเองนะครับเปิดให้เพื่อนๆดูดีกว่าไป
นิดเดียว ไป ครับอย่างคันนี้นะครับก็คือจะมี option เป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะครับอย่างแรกแล้วก็ตัว Sport Chrono ครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับรถ Porsche และอีกอย่างก็คือพิเศษก็คือตรงนี้ครับเห็นไหมครับเดินได้ครับ เป็นสี Crayon Grey
อ่ะ
นี่เป็นไงครับเข็มขัดนี่
เข็มขัดเอ้
อันนี้
ย
เป็นไงครับคาด
เครยอนด้วยเข็มขัด
หรือว่า อยากจะเซลฟี่
เฮ้ย
เป็นไงครับมีปั๊มหัวหมอนเรียบร้อยนะครับสำหรับสายเซลฟี่ครับ ตรงนี้ก็มีครับปั๊ม Porsche โลโก้นะครับผมแล้วก็จะได้พวก option อลูมิเนียม trim นะครับข้างใน หลักๆก็มีประมาณนี้ครับใช้เงินดาวน์นิดเดียว 3,490,000 เท่านั้น
อยากได้ทำไง
โทรครับ 0804419946 อ่ะเผื่อฟังไม่ชัด
นี่
0804419946 นะครับผมใจร้อนโทรหาเซลบอสได้เลยครับ
<laughs> นี่เป็นไงเมื่อกี้เดือดไหมครับบอกแล้ว
พร้อมลุย
992 Shark Blue นะครับ Aero Kit จากโรงงานคันเดียวในไทยนะครับคือเอาง่ายๆรถเนี่ยมี warranty 3 ปีเต็มเพราะนั้นเนี่ยรถอายุอานามเนี่ยยังอยู่ในหลักเดือนอยู่เลยเพราะนั้นเหลือ warranty อีก2 ปีเต็มๆเลยเพื่อนๆรับไปปุ๊บ2 ปีเนี่ยดูแลทั้งเครื่องทั้งเกียร์ครับเต็มๆที่สบายๆเลยนะครับติดต่อเข้ามานะครับผมต่อไปที่ Carrera S 991.2 ครับผมสี Carrera White Full Option นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยดีกว่า
คือต้องบอกเลยนะคันนี้ว่าวัยรุ่นมากนะ
เออ ดีมาก คือของแต่งเต็มเหนียวมาก
เต็มเหนียว
นะครับ คุณบอสบอกของแต่งเพื่อนๆหน่อยฮะวันนี้
คือต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้สำหรับวัยรุ่นเลยก็คือได้ล้อ STR Force สั่งตัดเบิกใหม่ประมาณ 200,000 กว่านี่เป็นไงคุ้ม
เออ
คุ้มที่ 2 คือมีท่อ Army Tricks
อือหือ
อยากฟังกันไหมครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังกันคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นพิมพ์นิยมของสำหรับวัยรุ่นไทยตอนนี้นะครับดำ ตัดแดงภายในแดงนะครับผมขาวแดงโคตรพิมพ์นิยมบอกเลยคันนี้แป๊บเดียวแน่นอนต้องรีบต้องรีบปกติเราจะเห็นคอนโซลแดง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 ไปหมดเลยแต่นี่ดำครับผมไม่สะท้อนไม่แสบตาแน่นอนครับ ที่สำคัญครับผมออปชั่นเด็ดๆเลยก็คือนี่ครับภายใน trim คาร์บอน trim แสนกว่าบาทนะครับออปชั่นนี้นี่ที่วางแก้ว แถมได้พวงมาลัย multifunction นะครับผมแล้วก็ตัว Sport Chrono เป็นออปชั่นสำคัญสำหรับพอร์ชของวัยรุ่นนี่ครับผมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 8,490,000 นะครับ 8,490,000 เป็นไงครับคุ้มไหมครับโทร 0804419946 บอสพร้อมดูแลครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ไปตาให้เขาดูหน่อย
มา
ตาให้เขาดูหน่อย เดี๋ยวจานปั้นถ่ายท่อได้เลยอาร์มิทริก ดับได้ เสียงเมื่อกี้แบบเดือดๆเลยนะครับ เมื่อกี้ให้คุณบอสเขาจัดการให้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าเซลล์ใหม่ไฟแรงนะฮะ ก็ติดต่อน้องเข้ามาได้นะครับ ให้ข้อมูลดีเยี่ยมนะครับผม เนาะเราไม่ต้องอวยกันเองครับ แต่ว่าที่นี่ professional ทุกคนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม ข้างหลังผมต่อไหมข้างหลังก่อนนะครับ มาหลังจาก Ferrari F8 แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Ferrari 488 คันนี้เลยดีกว่าครับสำหรับ Ferrari 488 คันนี้นะครับ ปี 2019 นะครับ รถคันนี้ไมล์แค่หมื่นนิดๆเท่านั้นเองหมื่นนิดๆ Ferrari F8 แบบ 20 กว่าล้าน ราคาแบบเกินไปนะครับ วันนี้นะครับ มี Ferrari 488 ให้เพื่อนๆนะครับ ในราคา 19.2 ล้านเท่านั้นเอง เพื่อนๆ สามารถมารับเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ กับสีแดง Rosso นะครับผม แล้วก็แน่นอนนะครับภายในสีดำนะครับ ออปชั่นดีเหมือนกันคันนี้นะฮะ พร้อมด้วยชุดแต่งคาร์บอนรอบคันจาก M g e n นะครับ เราเบิกจาก Pro Drive ชุดแต่งคันนี้ร่วม 2 ล้านบาทนะครับผม 2 ล้านบาทในวันนี้เพื่อนๆไม่ต้องเสียแล้วเพราะว่าทุกอย่างใส่มาให้หมด รวมถึงล้อจาก Pro Drive มาเลยนะครับ เพราะนั้นคันนี้นะครับ เอาง่ายๆเป็น M Gain Japan นะครับ ทั้งคันนะครับ รวมไปถึง Exhaust ด้วยนะครับ ตัว Exhaust System นะครับ ถ้ามองไปที่ปลายจะเขียนเลย M Gain หล่อมากๆ หล่อมากๆครับ และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ ออกห้างณวันนั้น 28 ล้านใช่ไหมฮะ วันนี้ครับจัดโปรโมชั่น 19.2 ล้านบาท มีไฟแนนซ์ให้เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่ออีกประมาณ 5 ล้านบาทนะครับ เพื่อนๆก็เอาง่ายๆ 19 ลบ 5 นะครับ ใช้เงินจริงก็ประมาณ 14 สามารถได้ขับ 488 เลย 14 ล้านขับ 488 เป็นไงคุ้มป่ะ เอ้ย คุ้มมากนะครับผม พร้อมซิ่งพร้อมซิ่งคันนี้คือแบบทรงมาแล้วอะมาเต็มอะมีทั้งคาร์บอนด้านหน้านะครับ แล้วก็แน่นอนครับ มีสปอยเลอร์คาร์บอนนะครับ diffuser แล้วก็ตัว Air Scoop เป็นคาร์บอนหมด M Gain Japan man
สูตรรับหญิง
เออ สูตรเลยนะ
รับหญิงทองหล่อ
รับหญิงคลองหลอด <laughs> ท้องหลอด <laughs> รับหญิงท้องหล่อเลยนะครับผม อ่ะข้างหน้า นี่เลย Ferrari อีกคันหนึ่ง <laughs> จาน Ferrari ตัวนี้รุ่นแหละ <laughs> คันนี้นะครับแน่นอนครับเป็น Fiat Abarth นะครับ 695 Tributo to Ferrari นะครับ หมายความว่าตัวนี้ก็คือเอาง่ายๆรถเนี่ยสร้างขึ้นมานะครับร่วมกันนะครับกับทาง Ferrari กับทาง Fiat นะครับเพื่อที่เฉลิมฉลองให้เขาอะนะฮะโดยตัวรถเนี่ยก็จะมีความพิเศษนะครับ เอาง่ายๆมี Inspire นะครับมาจาก 430 Scuderia นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวท่อเอยเสียงท่อเนาะเหมือน 430 เลยนะฮะแล้วก็ตัวสายที่เป็นสายคาดกับรถที่เป็นสี Rosso Red แบบนี้นะฮะสวยงามมากและภายในก็คือแบบพิเศษอ่ะคือ Inspire แบบเหมือนเป็น Ferrari Lightweight นะครับลองเข้าไปดูข้างในกันเนาะดูข้างหน้าก่อนดูข้างหน้า เพื่อนๆเขาบอกว่าอยากดูรถวันนี้มาแล้วดูล้อนะครับมีเบรกของ Brembo มาให้ด้วยคือน่ารักมากอ่ะนะครับน่ารักแบบนี้แต่ว่าแพ็คแรงม้ามา 180 แรงม้านะครับมาพร้อมกับเกียร์ F1 ของ Ferrari ได้อารมณ์มากนะครับเข้ามาดูกันนี่คาร์บอนแพ็กเกจแบบครบถ้วน คือแบบสุดพิเศษจริงๆอ่ะคันนี้บอกเลยนะครับผมมาแค่ 30,000 โลเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆสามารถดูได้นะครับเบาะเป็นคาร์บอนนะครับแล้วเดี๋ยวเราดูนะความพิเศษของรถคันนี้นะครับข้างหลังเนี่ย มีนี้มาให้ด้วยนะฮะ คือตอนนี้เดี๋ยวผมจะ ไปขับรถ safety ให้ที่สนาม <laughs> ไปขับรถ
อ๋อเทป
safety ให้ที่โมนาโคแล้วกันเนาะ
อ๋อโมนาโคอะ
เป็นไงอะ เป็นไง จานว่าไง
โคตรเท่เลย
แน่นอนว่า
Tributo เฟอร์รารี่ นี่นี่
เฮ้ย
หันหลังนะหันหลังหันหลัง ท่าโคตรได้เลยวะ
เปลี่ยนอาชีพ <laughs> เปลี่ยนอาชีพจบนะครับเอาง่ายๆบอกแล้วอย่างเด่นนะครับใส่ไปทองหล่อดีป่ะจาน ได้ป่ะเดินแบบนี้เลย ใส่ไปทองหล่อ
นี่ถ้าไม่เห็นโลโก้ก็นึกว่ากวาดขยะเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 แหม ทำซะเสียทรงเลย <laughs> ทำซะเสียทรงเลย นะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากครับผมแน่นอนมีความพิเศษแบบนี้ก็ มีที่นี่แหละครับ ที่อื่นมีไหมไม่รู้แต่ที่ Kevin BK Garage มีครับผม นะฮะกับรถพิเศษแบบนี้นะครับ Fiat Abarth 695 Tributo to Ferrari อย่าลืมนะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่พิเศษเลยนะครับคันนี้ 1,590,000 บาท ราคาเบาๆนะครับ ถูกกว่าที่อื่นประมาณแสนกว่าบาท เช็คมาแล้ว <laughs> เช็คมาแล้วถูกกว่าที่อื่นประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ได้รถแบบนี้เอาไปจอดคู่กับ รถอะไรก็ได้
แต่ถ้าอ
เฟอร์รารี่ก็ได้
ยู่คู่กับ 430 สกรูเป็นไง
มันก็โอเค
โอ้โหแหลมเลย
และถ้าอยู่คู่กับเบนซ์ BM
ก็ได้
มันก็เท่
โอ้โห
นะครับผม
ขับไปสาวติดตึม
เท่หมดนะครับครับผมโอเคคันต่อไปนะครับรถสุดฮอตของเรา
น่ารัก โอ้โหบอก
สร้างชื่อตัวสร้างชื่อส่งคุณบอส
น้องๆป้ายแดงนะครับคันนี้
ส่งคุณบอส
นี่ครับ Lotus Elise นะครับตัว Touring Package บอกเลยว่าไมล์น้อยที่สุดในตลาดไม่นับรถใหม่นะ <laughs> รถใหม่ยังเหลืออยู่แต่ว่าบอกเลยว่าคันนี้ครับไมล์น้อยที่สุดในตลาด
ไหนรถใหม่เท่าไหร่
รถใหม่เท่าไหร่รถใหม่4ล้านกว่า วันนี้โปรโมชั่นเสนอเพียง 2,990,000 เท่านั้น
ราคาเบาเบาหวิว
เป็นไงครับ ราคาเบาๆนิดเดียว
เบาหวิว นิดเดียวนะครับ
แลกกับไมล์ 2,500 กิโลเมตรเท่านั้น
อย่างถูก
ฟังไม่ผิดครับไม่ต้องขยี้หู 2,500 กิโลเมตรเท่านั้นน้องๆป้ายแดงเลยบอกเลยว่าคันนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับ
แต่คันนี้ Touring Package แต่พิเศษนะครับพิเศษยังไงบอกเพื่อน
พิเศษตรงที่ว่าเราได้ล้อ forged ครับ forged โรงงานนะครับผมก็คือถ้าไปสั่งเองนี่หลายแสนแน่นอน
นี่รัดยาง AD 08นะ
อย่างซิ่งเป็นไงพร้อมลงสนามพร้อมลง track นะครับ Lotus นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
อ่าฮะ
ครับภายในก็คือได้เป็นหลังคานะครับถอดหลังคาได้เรื่องปกติของ Lotus นะครับ ข้างในก็จะได้เบาะหูกวางชุดใหญ่นะครับเป็น full bucket seat
Full bucket ใหญ่กว่าตัวปกติ
ใหญ่มากแต่ต้องบอกเลยว่า Lotus นี่เขา ขึ้นชื่อจริงๆเรื่องความกระทัดรัด
ที่จริงความพิเศษของตัว Touring เนี่ยมันจะมี Cruise Control ด้วยนะ
ใช่โอ้โห
กด Cruise Control ได้เกียร์ธรรมะแต่ Cruise Control
ใช่ครับ เกียร์ธรรมะแต่ cruise control แปลกๆไหมแต่ว่า
ทำได้
บอกเลยว่าสบายแน่นอนใช้ต่างจังหวัดหรือขับลง track อันนี้สบายเลย
คือพอเป็น Touring ปุ๊บเนี่ยพื้นเพินอะไรมันจะมีพรมเก็บเสียงอะไรมันยังโอเคไง
ใช่ มันยังขับใช้ชีวิตได้
ใช่มันใช้ได้ roll bar ไม่มีอะไรเงี้ย
เข้าออก
สวย
ไม่ลำบากมาก
สี chrome orange นะฮะอันนี้
บอกเลยว่าเด่นวันนี้เป็นไงครับเรามาเป็นทีมลูกกวาด
นะ
แก๊งลูกกวาดเลย ส้ม
นี่
แดงฟ้า
ครับเดี๋ยว
พร้อมจองทุกท่านนะครับวันนี้เซลบอส
ครับผม ครับผม
พร้อมทำงานมากครับ
0948928924 หรือว่า 0651697777 Kevin BK Garage แย่งมันพูดก่อนนะฮะเดี๋ยวมันพูดอาจารย์
<laughs> ไม่เป็นไรครับโทรเบอร์นู้นก็เข้าตรงนี้อยู่ดีครับไม่ต่างกัน
<laughs> จัดไปนะวันนี้
พร้อมทำงานครับ
เดือดแล้วพร้อมทำงานนะครับแล้วก็แน่นอนยังมีข้างในนะครับเดี๋ยวเราชี้ดูคร่าวๆเพื่อนๆเห็นกันเยอะแล้วแน่นอนครับก็คงยังไม่ลืมรถใหม่ของเรานะครับ Lamborghini Huracan STO นะครับ Super Trofeo Omologata ของเราเนาะเพราะนั้นคันนี้บอกเลยว่าจัดโปรโมชั่นอยู่เลยนะครับ 40.9 ล้านบาทได้รถใหม่ป้ายแดงยังไม่จดทะเบียนมาก่อนนะครับคันต่อไปนะครับ Lamborghini Mercy นะครับ Murcielago V12 คันนี้นะครับสีขาวเลยชุดแต่ง SV นะครับ 18.9 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมี Lambo เข้าใหม่วีคหน้านี่จาน ดำดุเลยอะดำดุเนาะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะครับโอเคแล้วก็แน่นอนครับ McLaren 720S Spider นะครับอยู่ตรงนี้เลยครับไมล์แค่ 7,000 โล 7,000 โลนั่นเองนะครับผมออกห้างนะวันนั้นประมาณ 40 นะครับวันนี้นะครับ 30.9 เพื่อนๆก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับคุ้มๆเลยกับไมล์แค่ 7,000 เท่านั้นเองเนาะโอเคแน่นอน 992 Turbo S ของเรานะครับกับคลิปที่แล้วคลิปล่าสุดนะครับเข้าไปติดตามชมกันด้วยกับรถ Full Option แบบนี้เพื่อนๆเป็นเจ้าของได้ทันทีนะครับสุดทางเลยนะครับหรือว่า 992 Shark Blue นี้ก็ได้นะโหดเหมือนกันไมล์ใกล้เคียงกันนะครับแต่ราคาต่างกัน 1 เด้ง <laughs> ต่างกันเด้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ 992 นะวันนี้เพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็น Carrera อะไร แต่ว่าที่จริงนะเพื่อนๆลองดูในตลาดด้วยนะฮะว่าเฮ้ยณวันนี้นะครับที่ Tech Art GT Street R 39.9 ล้านบาทคือยังไงเราก็ต้องย้ำไปอีกทีนะครับ แล้วก็แน่นอนครับตัว Tech Art Flyweight นะครับราคาอยู่ 50 ล้านบาทเนี่ย เพื่อนๆประหยัดไปเท่าไหร่แล้วเพื่อจะมาเอาตัวคันนี้ที่เป็น 992 Tech Art Complete Turbo S แบบนี้นะครับ คือตัว Tech Art ของ Carrera S กับ Tech Art ของ Turbo S เนี่ยชุดแต่งไม่เหมือนกันเลยนะ สักอย่างเดียว ต้องให้เพื่อนๆลองดูรูปเทียบดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่wing หลัง skirt diffuser กันชนหน้าคือยกเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ซึ่งแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับ ความหล่อความแน่นโหดกว่ามาก ๆ เลยสำหรับตัว Turbo S นะครับ เพราะฉะนั้นอยากได้ทำไงจัน
โทรเลยจ้ะ
0948928924 หรือว่า 0651697777 นะครับ Kevin BKK Garage นะครับ อัปเดตสต็อกวันนี้นะครับ และแน่นอนครับ อย่าลืมครับ Cayman 718 ของเรานะครับ สีดำรถ AS Auto Service นะครับ รถคันนี้ไมล์50,000 นะครับผม ก็มือเดียวนะครับ แล้วก็แน่นอนจัดโปรโมชั่นนะครับ ออกห้างนะวันนั้นประมาณ6ล้าน9วันนี้เหลือแค่5ล้าน9หมื่น จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็คือเอาง่ายๆดาวน์เงินประมาณ 3-4 แสนนะครับ ออกรถได้เลย ได้ขับ Porsche 718 ไปเลยนะครับ โอเคดูซี่นะ วันนี้นะครับ อัปเดตสต็อกเท่านี้แหละนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยู่ที่พระราม3ของเราเนี่ย Kevin BKK Garage นะครับผม พื้นที่อาจจะแบบคับแคบไปนิดนึงตอนนี้นะครับกำลัง renovate office อยู่นะครับผม เข้ามาดูครับ รับรองอบอุ่น แต่ว่าแน่นอนครับ ทีมของเรานะครับ ทีมเซลล์ของเรา professional เหมือนเดิมนะครับผม เนาะเข้ามาปุ๊บ ซื้อได้เลยทันทีนะครับผมไฟแนนซ์วิ่งถึงหน้าบ้านโอ้บริการขนาดนี้นะครับ เอาเถอะครับ เอาเถอะครับ
วิ่งมาเซ็นที่บ้านได้เลยอะ
เออ วิ่งเซ็นถึงบ้านส่งรถหน้าบ้าน
รถ สไลด์รอหน้าบ้านเลย
สไลด์รอหน้าบ้าน มีรถ turn ปุ๊บเซราคาปุ๊บ สลับกันสวนปั๊บปั๊บ
จบง่าย
ไวจัด
ซื้อเถอะครับเซลล์อยากทำงาน
เอ้ยเนาะโอเคนะครับ ฝากนะครับ คุณบอสไว้ด้วยครับ เข้ามาก็จะได้เจอแน่นอนนะครับผมเนาะจัดไปน้องชายครับวันนี้ ตามช่องของเรานะครับ กด subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ Kevin BKK ของเราเลย แล้วเจอกันแมตช์หน้า let's go ไป
Of assumptions, investigation,
I decided to play it safe and I shouldn't.
information gathering.
In a hoodie with my face all crooked. Suckers hate, it's all goody. They just wanna say what you shouldn't. Say what you couldn't do, but look it, they softer than pudding. <laughs> Sweeter than a chocolate chip cookie. So I punch they number like a bookie. They wishing they could cook me. They wishing they was fishing and could hook me. They wishing they could tell their man they took me. But looky,
Hold on.
I'm always in protect mode. I keep my enemies, frenemies in a guess mode. I don't have time for these suckers that be in yes mode. You playing checkers, I'm sorry, but I'm in chess mode. Damn. Laced up, check. Bags packed, check. Make moves, check. Sorry, mate.
Laced up, check. Bags packed, check. Make moves, check. Sorry, mate, check.
The stakes are very high. Find the juiciest principles. I want you to think of yourself as a general standing on a battlefield. And your task is not just to win the battlefield that's right in front of you,
เควิน BKK กาลาด
but to win the larger campaign,
เควิน BKK กาลาด
the war that you've been tasked to win.
เควิน
Now, the question is, what kind of a general are you?
BKK กาลาดค่ะ
เควิน
A successful general is a highly strategic general.
BKK กาลาด
He's the one that will win the battle and go on to win the war.